สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot นะคะแล้วก็ วิง <laughs> อันนี้ก็วิงมาให้ทุกคนอีกเช่นเคยแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะเป็นราศีพฤษภในช่วงครึ่งหลังเมษายนนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ทำเพิ่มเติมให้ที่เป็นครึ่งหลัง ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบ detail มาก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปที่เข้าสู่ในเดือนถัดไปอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นพลังงานของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภ ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับพฤษภสามารถดูพลังงานนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไร เพราะว่าตรงนี้มันมีไพ่บางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็น energy ที่มีทั้งไพ่รวมแล้วก็ไพ่ที่เป็นไพ่เพิ่มเติมที่ใครเปิด แล้วก็มีไพ่ของไพ่ความรักที่มันมีไพ่บางอย่างที่เป็น energy นี้ชัดมากๆ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันไอ้ไพ่พลังงานนี้เป็น codependency มันคือการที่ว่าความรักตรงนี้บางท่าน ชาวพฤษภตรงนี้บางท่านมีความยึดติด ถ้าคุณเป็นคู่กันมันคือการที่เป็นคู่กันที่ตัวติด หรือว่ามีความยึดติดอะไรบางอย่างกับใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณตรงนี้ บางคนอาจจะไม่ต้องตัวติดกันก็ได้ แต่มันคือความที่ว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่ เป็นการรู้สึกที่มีความยึดติดกับใครบางคนที่อยู่ในใจ addiction หรือมีเรื่องราวบางอย่างของการที่ว่าอย่างใครบางคนตรงนี้ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคกับใครบางคนมันคือการที่ความสัมพันธ์บางอย่างอาจจะรู้สึกเหมือนแบบว่า มีบางอย่างที่เป็น energy ที่มันค่อนข้างที่จะแบบ intense หรือว่าเป็น energy ของความรู้สึกที่มีการเสพติดหรือยึดติดอะไรบางอย่างมากจนเกินไปอะไรแบบนี้สำหรับบาง energy นะคะที่เป็น energy ไม่ดี แต่ถ้ามันเป็น energy ของคู่กันก็คือว่าเหมือนเป็นความรักที่มีการดูแลใส่ใจแล้วก็เหมือนคล้ายๆ กับว่าหายใจเข้าออกเป็นกันและกันอะไรแบบนี้ตรงนี้ ทีนี้มันมีไพ่ของการ retreat การกลับมาอะไรบางอย่างของการที่มาดูแลซึ่งกันและกัน กลับมาดูแลอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครบางคนที่มีการกลับมาหากัน แล้วก็ตรงนี้เป็นไพ่ release your ex การที่ release your ex ขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าบางคนตรงนี้พฤษภมันถึงเวลาที่ใครบางคนจะต้องเคลียร์ energy บางอย่าง คนบางคนถ้าคุณอยากเคลียร์ energy ของคนเก่าๆ หรืออยากเคลียร์ energy ไม่จำเป็นต้องคนเก่า energy ของอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีหรือเป็น energy ของ negative ในความรักมันถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์หรือถ้าเป็นคู่กันมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์อะไรบางอย่างเก่าๆสะสางร่วมกันอะไรแบบนี้ ทีนี้มันมีไพ่พลังงานนี้ขึ้น ที่เป็นไพ่ของenergy สวยด้วย มีไพ่ฮันนีมูนคือความรู้สึกโรแมนติก หรือว่าช่วงเวลาดีๆในความรักของคุณกับคู่ หรือแม้กระทั่งคนโสดมีช่วงเวลาที่ดีอะไรบางอย่างรออยู่ในอนาคตนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ถ้าใครเป็นคู่กันมันคือความรักที่เป็น safe for you to love แล้วก็เป็นได้ถึงขั้นที่มี ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบลักษณะของความสัมพันธ์เป็นอีก step หนึ่งหรือมั่นคงได้แบบที่คาดหวังที่จะเป็นคู่กันได้ แล้วก็บอกเลยว่าบางคนเป็นความเกี่ยวข้องจาก past life relationship ด้วย energy สวยมากนะคะพฤษภทีนี้มาดูกันซิว่าเป็นอย่างไรทีนี้มันมีความเกี่ยวข้องที่ มาดูนะ มันมีไพ่ที่เป็นไพ่ในเซตนี้ของพฤษภคลิปนี้ไพ่คนเยอะมากๆนะคะ มันเป็นไพ่พลังงานที่เป็น justice เกี่ยวข้องกับคนราศีตุลหรือคุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องที่ว่าคุณเป็นคนที่มีชาร์ตที่เกี่ยวกับตุลกับพฤษภก็ได้ หรือใครบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนที่ลักษณะของการที่ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับคนลักษณะที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่เหมือนคล้ายๆว่าทำงานหรือว่ามีอาชีพอะไรบางที่มีความมั่นคง หรืออยู่ในสายกฎหมายอะไรแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้หรือว่างานอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของการที่ว่ามีความยุติธรรมอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องคนแบบนี้ก็ได้ หรืออีกในหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับคนราศีตุลนั่นเอง ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังของการที่ใครบางคนตรงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุน้ำได้ธาตุไฟได้ธาตุดินได้ธาตุลมได้เกี่ยวข้องเยอะมากเลยในคลิปนี้ บางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ใครบางคนเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นวัยเด็กกว่าไปเลย หรือวัยต่างกว่ามาก ๆก็ได้ เช่นเดียวกัน เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ เพราะมันมีไพ่ทั้งเด็กถือไม้เท้า แล้วก็คิงถือไม้เท้า แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ของอัศวินเหรียญเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นวัยที่ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นที่เป็นธาตุดินได้ที่เป็นกันย์พฤษภมังกร เช่นเดียวกัน บางคนตรงนี้เป็นคนโสดที่รอความรัก หรือรอใครเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโสดที่รอรักใหม่หรือโสดที่รอรักเก่า ทีนี้ตรงนี้นะคะ ถ้ากรณีแบบนี้ถ้าใครเป็นคนที่ว่าเป็นคู่กัน หรือบางคนที่เป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นคู่ หรือว่าเป็นคนคบหรือเป็นคนคุยหรืออะไรก็ตามแล้วมีประเด็นอะไรแบบนี้ระวังการมีปากเสียง ระวังการเห็นต่างขัดแย้ง ระวังการใช้อารมณ์ ระวังการตึงๆอะไรแบบนี้ใส่กันบ้าง ทีนี้ตรงนี้Hanged Man มันคือการที่บางคนถ้าคุณเป็นคนพฤษภและคุณรอ มันคือการที่ใครบางคนตรงนี้มีความรู้สึกของการรอคอยใครบางคนที่รู้สึกลึกซึ้ง หรือรู้สึกยึดติดมากๆ ใครบางคนตรงนี้คุณรู้สึกแบบรอคอยคนที่คุณยึดติดอยู่มากๆ อยู่ตรงนี้ แต่ที่สำคัญมันมีไพ่ใบนี้ด้วย มันมีไพ่ที่เป็นสี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญและไพ่ codependency นี่คือไพ่ของการที่ว่าถ้าเป็นคู่กันคือตัวติดกัน หายใจเข้าออกเป็นฉันเป็นเธอ หรือเป็นความรู้สึกของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันและกันที่เป็นตัวเป็นตนหรือว่า เป็นอะไรที่แบบว่า รู้สึกผูกพัน รู้สึกถึงความที่เป็นอะไรที่มันเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆว่า ไม่ใช่พลังงานของการที่แค่คบแบบว่าเลื่อนลอย ในที่นี้บางคู่เนี่ยคบกันแบบที่ว่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบคนของฝั่งตรงข้ามรู้จักกันและกันอะไรแบบนี้สำหรับบาง energy เป็นแบบนี้นะคะ หรือมีความรู้สึกถึงความแบบยึดติดกันเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่า <laughs> เหมือนบางคนตัวติดกันอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านที่เป็นคู่หรือเป็นคู่กันที่ดีอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ตรงนี้มันเป็นพลังงานของการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เป็นเด็กถือดาบเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุลมได้นะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมได้เช่นเดียวกันสำหรับบางท่าน ตรงนี้ที่มันมีไพ่ตรงนี้ค่ะ ที่เปิดเพิ่มให้ มันเป็นไพ่ซ้ำอีกแล้ว และนี่คือไพ่ codependency แล้วก็นี่เป็นไพ่สี่เหรียญซ้ำเนี่ย มันคือความรักที่ยึดติด ความรักที่เป็นการที่บางคนอะมีความรู้สึกลึกซึ้งหรือยึดติดหายใจเข้าออกเป็นใครบางคนอยู่ในใจตรงนี้มากๆ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่เขาเรียกว่าความรักความอุดมสมบูรณ์รออยู่สำหรับตรงนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิง โดยเฉพาะไพ่ใบนี้เลย ถ้าเป็นผู้หญิงพฤษภความรักความอุดมสมบูรณ์รออยู่ ความรักความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของความรักมันรออยู่ ตรงนี้มีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าบางคนอาจจะมีการส่องกันไปมา หรือการที่ว่าเหมือนแบบบางคนมีอะไรบางอย่างที่อาจจะมีโซเชียลมีเฟซมีอะไรก็ตามแต่แล้วมีการส่องกันสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานของอะไรบางที่แฝงอยู่ใน energy นี้คือเก้าดาบอะไรก็ตามแต่ที่มีความคิดมากกังวลในเรื่องของความรักพยายาม release ออกไป พยายาม release ออกไปนะคะ ตรงนี้ทีนี้มาดูกันไพ่พลังงาน Angel ต้องการจะบอกอะไรกับพฤษภ Don't stop ค่ะ อะไรก็ตามในความรัก อย่าหยุด อย่าท้อ ถ้าใครที่รออะไรบางอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรอใคร รอโสด รอเก่า รอใหม่หรือก็ตามแต่ ขอให้คุณอย่าหยุดในความรัก อย่าท้อในความรัก แล้วก็อะไรก็ตามแต่ในความรักนะคะ บอกไว้เลย ขอให้คุณถาม ask your angel ค่ะ เชื่อมั่นแล้วก็ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือถามอะไรก็ตามพลังงานดีๆ พลังงานของสิ่งที่เป็นพลังงาน positive พลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งสวยงาม พลังงานบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ดี พลังงานอะไรบางอย่างที่เป็น angel หรือ God ตรงนี้ถามเขา ทีนี้พลังงานของไพ่ Lover Oracle ขึ้นมาบอกงี้ นี่นะ Only time will tell ความรักบางครั้งมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าใครจะพูดว่าไงดี ความรักไม่ว่าอย่างไรก็ตามพฤษภตรงนี้หากใครที่โสด หากใครที่รอรัก ขอให้คุณรู้ไว้ว่าทุกๆอย่างมันคือช่วงเวลา มันคือเวลาเท่านั้นที่จะตอบทุกอย่างได้ มันคือเวลาเท่านั้นที่ทำให้ทุกอย่างมันชัดเจน มันคือสิ่งที่จะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คนที่เป็นคู่กัน เวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ความรัก คนที่เป็นคนโสด เวลาเท่านั้นที่จะทำเวลาที่ว่าเอาความรักที่ดี คนรักที่ดี คนรักที่ใช่มาในเวลาที่ใช่ ทุกอย่างอยู่ที่เวลาทั้งนั้น timing เวลาเท่านั้นที่จะบอกทุกอย่างให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เห็น ให้คุณได้เป็นในเรื่องของความรักนะคะไพ่พลังงานมี If you could do anything, what would it be? The answer dwells in your heart, not in your mind, for the heart is the gateway to the soul. ขอให้คุณรู้ว่าความรักเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าความรักมันไม่ได้มันมีเรื่องราวมากมายที่ทำให้คุณต้องได้เรียนรู้ และความรักบางครั้งมันเป็นเรื่องราวอย่างที่มันเกิดขึ้นจากในหัวใจไม่ได้อยู่ในสมอง บางครั้งถ้าใครบางคนรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ว่าจะเอายังไงต่อดีในความรัก ขอให้คุณถามใจตัวเอง เพราะใจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ แล้วไพ่มาบอกว่าความรัก อย่าหยุดในเรื่องของความรัก ใครไม่ได้หมายถึงว่าให้เราไล่ตามใคร แต่หมายถึงว่าอย่าหยุดที่จะเชื่อ อย่าหยุดที่จะรัก อย่าหยุดที่จะมีความรักในหัวใจ อย่าหยุดที่จะเชื่อมั่น อย่าหยุดที่จะรักคนที่เรารัก อย่าหยุดที่จะเป็นที่รักของคนที่จะมารักเรา อย่าหยุดที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ไม่ว่าจะเป็นกับความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามนะคะ ตรงนี้ขอให้รับรู้ไว้แล้วก็ขอให้รับพลังงานบวกไป ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ใครจะกลับมาพบกับพลังงานบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวพฤษภขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักทุกคนนะคะ ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ คอมเมนต์ให้รู้ว่าอยู่ใครตรงนี้นะคะ รักนะ บ๊ายบายนะคะ